มาครับพี่น้อง เลาะตลาดลานดอกจานครับพี่น้อง นี่ไข่มดแดง ไข่มดแดง แมงแคงครับพี่น้อง แม่เป้ง ครับพี่น้อง บรรยากาศประมาณบ่าย 2 โมงแลงครับพี่น้อง วันที่ 8 ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ปลายอน ปลายอน แล้วก็จะมีปลาตองครับพี่น้อง ปลาตอง ปลาอีตู ปลาเพี้ย ปลาอีก่ำครับพี่น้อง แล้วก็ปลาบึก หน่อไม้ครับพี่น้อง หน่อไม้ ผักหวาน
มา หน่อไม้ก็เมื่อยแล้วล่ะ พักยกอีกก่อนจักบาท
คนกำลังหลายครับพี่น้อง เขามาหาแนวซื้อกิน นี่ เห็ดขาว เห็ดขาว เห็ดฟางครับพี่น้อง นางจักจั่น แมงแคง ผักหวาน กะปอมครับพี่น้อง กะปอม กะปอมคอแดง แล้วก็แมงจีนูน แมงจีนูน หนังเค็มครับพี่น้อง หนูนาก็มีครับพี่น้อง หนูนา หนูนานี่ครับพี่น้อง 100 100 200 ครับพี่น้อง หมากกะบก นี่ครับพี่น้อง กะบก มี 50 บาท แล้วก็มี 100 ครับพี่น้อง ข้างล่างก็จะเป็นอึ่ง อึ่งหวาย อึ่งหวาย นี่ครับพี่น้อง อึ่งเผาก็มีเด้อ มื้อนี้เด้อ มีอึ่งเผานำครับพี่น้อง อึ่งเผา ขายเป็นถุงไว้แล้วก็มี ดักแด้ก็มีครับพี่น้อง มื้อนี้คนหลายครับพี่น้อง เป็นคึกคักแหน่จักหน่อย ไข่มดแดงก็ขายดีดีมื้อนี้ อาหารป่าครับพี่น้อง หนูนา ไข่มดแดง นางจักจั่น มาทางนี้ก็มีพริกบ้านครับพี่น้อง พริกบ้าน พริกขาว เห็ดขอน เห็ดบด เห็ดบดไปไสล่ะ เห็ดบดก็เบิดแล้ว ผักหวานครับพี่น้อง โอ้ เห็ดพันธุ์ใดเนาะ นี่คืองาแข็งแท้นี่
พันธุ์ผักหวานป่า
เออ
เก็บมาเอง
นี่ครับพี่น้อง ไข่มดแดง แม่ค้าเพิ่นกำลังจัดใส่ถุงนะครับพี่น้อง ให้ลูกค้า
เริ่มฮ้องแล้วครับ เริ่มฮ้องแล้วครับ เริ่มฮ้องแล้วครับ
แมงแคงครับพี่น้อง แมงแคง หมูป่า
ปลาเป็นหนองงัวจ้า